ขอเสียงคนสวยดังๆหน่อยนะ บังเอิญนั่นได้เด้อ ขออนุญาตต้นสวัสดีแอนอรดีด้วยนะคะ ยาวไป แต่งท่านออกว่าแม่ ขอบคุณค่ะ สวยกว่านี้มี แล้ว ไม่ต้องแซวดูตัวนักเรียน ปัญหาแค่ใจเด็ดจริงๆเด็ดจริง เพราะเราเรียนเลย ตรงไหนทองก็เชิญเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม วันตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องโกงหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ โอ้ยสวยๆด้วยแอปมือถือแต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่ามันนอกกระจ้างเราไปชื่อกันนางเรามาหน้ารถเมล์ อายุนี่มากันแล้วแต่โนสนโนแค่ ตัวแม่สยามตัวแม่จ๋าตัวแม่จ๋าตัวเดียวได้นะ ร้อยแล้ว อาโถ ไอ้ยาที่เต้นหัวสอดแจ้งบัดนี้ ขอบคุณค่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่น้อง วันตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้เพียง สวยกว่านี้จะมีอีกไหมมีบ่น้อง วันตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมา แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นมันงามน้องจะแม่น เสียงปรบมือสวัสดีจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แม่ปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อแม่เด้อ Thank you ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
จะเป็นกูอินเตอร์เนาะเพิ่นเนาะ
กูอินเตอร์จังได๋
ไปโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่ ไปยามพี่ยามน้อง ไปบอกข่าว กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ตอนนี้มีเสื้อยังขายอยู่เด้อ อยู่ที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้างานกับเสื้อคายอ้อ ออกเดิกหลาย ลูกสาวไปนอนสามตื่นแล้ววันนี้
เหงาตั้งแต่รถแห่แล้วแม่ ถ้าออกตั้งแต่พุ้น เดี๋ยวตี 2
มื้อนี้เต็มที่ เพราะว่าเป็นงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาปู่หายา มื้อนี้นะครับ อีพ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ โอ้ เอา อีพ่อสงกรานต์ แม่เผย แม่เคียมนะครับ แล้วก็ทั้งนาสางข้ามมื้อนี้เนาะ แม่สุภาพเป็นเจ้าภาพใหญ่ เอาขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ม่วนซื่นกันจนตลอดสอดแจ้ง อย่ามีเรื่องมีเล่าเด้อ และคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้านนี้นะครับ ขออนุญาตบ่ให้ออกมาเด้ บัดนี้เจ้าน้อยก็สิปิดเนาะ เดี๋ยวสิเอาบ่อยู่ทางพี่ ให้พี่น้องม่วนซื่น คันตีกันปุ๊บเซาปั๊บบ่ได้ พอหมอลำฟรีได้มื้อนี้
หลายปานนี้บ่คนสารคาม
หลายก็เนาะ งานฟรีมากเบิดแล้ว มายามพี่ยามน้อง
สมมุติว่าเพิ่นว่า
ว่า
บัตรฟรีบ่ บัตรฟรีเพิ่นมา เดี๋ยวเสียเงินเดี๋ยวบ่มาหามันบ่เหลือ
อ่ะ มันสิเหลือ
แม่น
พาพี่น้องม่วนซื่นกันต่อ
จื่อบ่พี่น้อง จื่อบ่บาดนี้ บ่จื่อแต่หลายจื่อแล้วค่ะ ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า เป็นจึงได้เด้อที่เขาเปิดโตเต้าไปนั่งห้องไห้น้ำตาไหลปานฟ้าหัว ที่เป็นของแท้ตั้งแต่ว่าฉันมองหาที่เป็นของเธอเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานความหัวใจแลกกันปีตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ที่ซื่อก็ได้ซื่อเอาใจไปหาหมองเจ็บยังอย่าตายแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวขอลงโทษไปใจมันบ่เดียวของเจ้าของข้างเดียว ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่ว่าฉันบ่หาที่เป็นคนฮักเองแหละที่ฝันจบแล้วอวสานตอนหัวใจแลกกันปิดตำนานฮักเอาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดันสิคือเอาใจไปหาหมองเจ็บยังอย่าไปแล้วเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวขอทุกโทษไปใจมันบ่เดียวทางเจ้าของข้างเดียวบ่จือบ่ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ฮักคือกันนะคะเด้อ โอ้โทรมาอีกเหมือนกันนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ส่งมาโชว์ต่อไปก็แล้วกันค่ะพบกับน้องโซเฟียนะคะเด้อขอบคุณค่ะ
ส่งมอบความสนุกต่อกับสาวน้อยลูกครึ่งไทยหัวใจหมอลำ น้องโซเฟีย สาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
น้องโซเฟียสวัสดีค่ะ แรกพบฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแบบตาของผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว100 เมตรที่พอดี หุ่นบางน่ารักยอดรองใส่เป็นทองที่บาทพอดี สูงเท่าไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกที่เจอกัน มากันออกมาในนาเข้าภาษาน้ำหอม บรรยากาศทำให้สองว่าโต แต่ตายืนมองทำให้น้องใช่เอา รักเขาเขาเขามาเกี่ยวกันทางเขาเรียกเลยมาแม่นา เห็นพ่อแม่เขาก็ขอเขาตาเขามีการงานอยู่ที่กอง เลือกเพียงได้ จนมาได้เห็นมันเรื่องใหม่เขามาสู่ฟังกันไว้ เขายกเด็กโหเด่นแต่หัวเขา เขายกเด็กโหเด่นแต่หัวเขาเรื่องการทำดนตรีเรื่องที่ทำงานจนว่าในเวลาลงกินจากจนสัญญามาน้องก็ได้ก่อนมา นั่งตกลงลงทางจนที่ห้า ผ้าเช็ดหน้าสนุกตาจนเพียงคืนแต่นั้นจะมารับก่อนจากคืนเอาไว้เรื่องของความโกหกโมกลง คือรักแกเขาไม่มีทางพอ ลอยทำนองเพื่อสลับกลับไม่ไกล แต่ที่แรกเลยแหลกตามเข้าไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววคนโลกหัวสนามหัวคนตาคนโลกหัวสนามหัวคนตาน้ำตาไหลมาหน้าหัวข้าผู้เบาด้วยไปที่ด้วยเอาหน้าด้วยสารสนามหัวมา หลวงก็เลยตายตายไปทุก ตาหัวมาน้ำแฟนผู้ตัวเขาเดินลำแนวเป็นผู้แล้วนำหัวผู้ทางใจเอาคนที่ทางไป ได้ต้องใจ น้องเลือกตา ขอบคุณค่ะ ฝ่ายในทุกคนเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องบ้านแพงค่ะ